แม่จ๋านี่เลยไม่เสียแรงที่ตั้งใจทำคลิปจริงๆ ได้ของมารีวิวอีกแล้วจ้า ทางร้านเขาส่งมาให้รีวิวอีกแล้วจ้าเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่าคืออะไรนะคะ ฝากทุกคนเข้ามาชมด้วยนะคะ วันนี้จะไลฟ์ด้วยนะคะ วันนี้จะไลฟ์นะคะ ทุกคนอีกประมาณสิบนาทีก็จะไลฟ์นะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ทุกคนได้ของ จากร้านโอ้ยทุกคน ได้ของมงคลมาค่ะ ได้ของมงคลมาค่ะ ทุกคนนี่เลยนะคะ สายมูทุกคนนี่เลยนะคะ เป็นสร้อยคอสร้อยคอนักษัตรนะคะสร้อยคอนักษัตรตามปีเกิดนะคะ ทุกคนใครสนใจสร้อยคอเส้นนี้นะคะ กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ทุกคนกดที่ตะกร้าจิวได้เลยนะคะ นี่เลยเพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ เปิดพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะคะ ทุกคนทุกคนมาชมรายละเอียดในไลฟ์นะคะ มาชมในรายละเอียดในไลฟ์นะคะ เดี๋ยวจิวจะเปิดให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะคะ นี่เลยได้มาแบบนี้เลย ได้มาแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ ได้มาแพ็กเกจแบบนี้เลยพร้อมนี่เลยนะคะ ทุกคน นี่สายมูห้ามพลาดนะ สายมูห้ามพลาดนะคะไลฟ์นี้นะคะไลฟ์สามทุ่มนะไลฟ์สามทุ่มวันนี้มาเจอกันนะจ๊ะทุกคนมาเจอกันในไลฟ์นะจ๊ะ